เราอยากมา exhibition อันนี้มาก
ชื่อ Yesterday Wednesday Tomorrow ค่ะนี้
อืม
ค่ะ
character คือ introvert ยังไม่อยากเจอคน้มาก
โอ
เริ่มเข้าใจคนที่เป็น introvert มากขึ้นด้วยนะ
อ๋อเหรอคะ
อันนี้ก็ขายแล้ว
โอ้อันนี้ก็ขายแล้
น่ารักมากเลยอ่ะ
วโอ้อันเนี้ยนี่ถ้ายังไม่ขายนี่เอาแล้วเนี่ยเอาเอง
อันเนี้ย จริง
ถ้ามองสังเกตดีๆ ตาน้องจะแบบมองบนตลอดเวลา เป็นความแบบอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันอยู่คนเดียวได้ เป็นผลงานศิลปะที่ย่อยง่าย แล้วดูฟังกันด้วยแบบเฮ้ยคำว่าย่อยง่ายนี่คือแบบ
ย่อยง่ายจริง
มันใช่เลยอะแล้วพอมาตอนจบตรงเนี้ยมีหมอเนี่ยเขากอดบางคนคือยืนร้องไห้ก็มีนะ
ใช่หรอ ฮัลโหล
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะ
ค่ะ
ออกมาข้างนอกกันบ้างนะคะ
ใช่
เพราะว่าเราอยากมา exhibition อันนี้มากคือ
น่ารักมาก
จริงๆจัดไปสักพักแหละทุกคน แต่ว่าไม่มีเวลามาเลย
ค่ะ
นี่เพิ่งมีเวลานะคะ แล้วก็อีกไม่กี่วันแล้วเนาะ จะหมดแล้วนะคะ
วันที่สามสิบเดือนนี้นะคะเขาจะหมดแล้วนะคะอืม
ใช่ ก็เลยต้องรีบมานะคะ เดี๋ยวจะตกเทรนด์กับเขาแต่วันนี้พิเศษกว่า
ค่ะ
เราไม่ได้พาแค่มาดู exhibition แต่ว่าเราพามาเจอกับ
อ่าฮะ
artist ที่ทำตุ๊กตุนตุ๊กตาตัวเนี้ยขึ้นมา
อืม
เรามาดูว่าเขาเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะแล้วที่มาที่ไปของ exhibition นี้
เออที่มาที่ไปเนาะอืม
แล้วก็ตัวน้อง Wednesday เนี่ยมาได้ยังไง เออ เดี๋ยวเราไปเจอกัน newyear ดีกว่านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกัน newyear เลย
ค่ะ
เดินไปเลย
อ่า newyear
สวัสดีค่ะนิวอ่าเอาไม่ใช่
อ่า อ้าวสวัสดีค่ะลูก
แต่นิวคงไม่คุยกับเรา เราไปเจอกับนิวตัวจริงดีกว่านิวยาค่ะนี่ค่ะสวัสดีครับ
ไป นี่ค่ะ สวัสดีค่ะลูก
นี่ newyear ให้ newyear
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองค่ะ
สวัสดีค่ะลูกอ่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ newyear นะคะประภากรศรีกัลยากรค่ะ ชื่อเล่นก็คือ newyear เลยค่ะ
นี่เป็น artist ที่เนรมิตน้อง Wednesday ขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ป่ะเดี๋ยววันนี้ให้newyear
อืม
พาอธิบายดีกว่า ว่าแต่ละตัวมายังไงแล้วอันนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เนาะป่ะ
โอเคก็เริ่มแรกค่ะนิทรรศการของเราครั้งนี้ชื่อ
ป่ะ
Yesterday Wednesday Tomorrow ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี้ก็คือเนี่ยงานเนี้ยนิทรรศการนี้ก็คือตัวละครแสดงนำของเราก็คือน้อง Wednesday ของเราเลย
อืม
อืม
ซึ่งน้อง Wednesday เนี่ยก็จะเป็นน้อง character ของน้องหมา น้องหมาดัชชุนที่ชื่อ Wednesday
ค่ะ
แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมน้องถึงชื่อ
อืม
Wednesday น้อง
เออ
อืม
นิสัยเป็นยังไงทำไมถึงสร้างตัวนี้ขึ้นมา
ใช่ อ่าถูกต้องอันนี้แหละอยากรู้มากอืม
อืม อยากรู้เออป่ะ
ป่ะค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะโอ้โหผ่านเข้ามาก็นะคะมุมแรกก็อลังการนี่เข้ากับเสื้อมีเลยนะเนี่ยดูสิทุกคน
น่ารักแล้ว เออจริง
อืมนะคะ
อันนี้คืออันแรก
รีบถ่ายก่อนเลยค่ะได้โอกาสเพราะเดี๋ยวคนต้องเยอะมากเลยเพราะว่าว่าเนี่ยคนนั้นต่อแถวเข้ามาดูเลยนะเพราะฉะนั้นนะใครที่ไม่ได้ดูนะรีบเข้ามานะคะก่อนที่เขาจะหมดอื่
ใช่ รีบมาใช
ม
พวกผ้าพวกนี้คือนิวขายไปยังหรือว่า
ก็อันที่มีสติกเกอร์สีแดงโลโก้คือขายแล้วค่ะ
โอ้แรงมาก
อ๋อ
ภาพแรกก็คือขายแล้วเวอร์
ซึ่ง concept ของห้องเนี้ยค่ะถ้าเรา
อืม
ค่ะ
เดินเข้ามาตอนแรกอะค่ะ เราจะทำให้มันเหมือนเป็น hide and seek ก็คือเรา
อ่
อืม
ยังหาน้องไม่เจอ
า
เพราะว่าน้องเนี่ย character คือ introvert ยังไม่อยากเจอคน้มาก
โอ
ก็เลยอยากให้เดินเข้ามาแล้วก็เอ้ยน้องอยู่ไหน
อ่า
เดินเข้ามาใช่
หาใช่ไหมอ่า
ก็เลยซ่อนน้องอยู่ตามแบบ พื้นที่ต่างๆ สุดท้ายเราก็จะมาเจอว่าเอ้ยน้องเนี่ยอยู่อันสุดท้าย
อยู่ตรงนี้
อ๋
ใช่
ทำไมนิวถึงคิดว่าให้เขาเป็น
อ
introvert อะ
เพราะว่าจริงๆแล้วนิวอะ extrovert
อ่า
extrovert เลย
เหรอเออ
แล้วนิวอ่ะคือโตมาในครอบครัวที่เป็น extrovert แต่พอโตขึ้นอ่ะเริ่มเจอคนที่เป็น
อืม
introvert มากขึ้นแล้วเราจะ
เยอะ
อืม
รู้สึกว่าแบบเราไม่เข้าใจเขา
อืม
หรือบางทีเราจะรู้สึกว่าแบบ
เนี่ยคนนี้คนนี้คนนี้อืมอืม
เราจะรู้สึกเออจริงๆนะบางทีนิวดูข้างนอกนิวนึกว่าพะเพื่อนเป็น extrovert นะ
ใช่
ใช่
นี่ตรงข้ามกับแม่แม่เป็นเป็น
เราเราเราก็ไม่ได้เป็น
นิวเยีย
introvert ขนาดนั้นแต่เราไม่ได้ extrovert อะ
อืมอืมตรงกลาง
มีบางบางบาง mood
เราอยู่ตรง
แล้วแต่
อ่ะ
กลางใช่
สถานการณ์
ใช่จนเราหงุดหงิดอ่ะ
แล้วแต่สถานการณ์
นิวก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย บางที introvert ที่เรานึกคิดกับเขาแบบนั้นจริงๆ เขาไม่ได้เป็นแบบนั้น
อืม อ
อ่าใช่
เออเขาเขา happy ของเขา
ืม
ใช่
อ่
เออ
ใช่
นิวก็เลยรู้สึกว่าไอ้กิมมิคตรงเนี้ยมันน่ารักดี
า
ก็เลยดึงพวกนั้นอะมาสร้างเป็น
ค่ะ
character introvert
อื
ทำให้ระหว่างที่นิวแบบ
ม
explore หรือระหว่างที่นิวกำลังศึกษา นิวก็เริ่มเข้าใจคนที่เป็น
อืม
introvert มากขึ้นด้วยนะ
อ๋อเหรอคะอืมเออ
ใช่ค่ะ เพราะก่อนหน้านั้นนิวจะไม่เข้าใจแล้วก็จะแบบ
อืม
เออหงุดหงิดอะจะ
เออ
เออเออ
หงุดหงิดแบบทำไมไม่ไปทำไมอย่างงู้นอย่างนี้
เออแต่แม่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
ไม่แล้วสรุป
แม่ยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
ไม่แล้วสรุปจบ exhibition นี้นิวกลายเป็น introvert
introvert ใช่เริ่มแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเริ่มแล้ว
เออ อืม
แล้วเราอยากรู้ว่าทำไม newyear ถึงเลือกดัชชุน
คือจริงๆอ่ะทุกคนคิดว่านิวเลี้ยงดัชชุน
อืม
เออใช่ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นมันก็ควรที่จะเป็นดัชชุน
เออเอ้าแม่ก็นึกว่าเลี้ยง ไม่ได้เลี้ยงเหรอ
จริงๆเลี้ยงชเนาเซอร์ค่ะ
อ๋อเห
แต่
อ้าว
รออ่ะ
ว่าเหมือนเป็นความผูกพันตั้งแต่เด็กว่าพอเวลาวาดรูปหมามันมือมัน automatic ว่ามันเป็นดัชชุนตลอดเลย
อ๋อเหรอ
ก็คือวาดหมาตัวยาว
ใช่วาดหมาทุกครั้งคือเป็นดัชชุนตลอด
เออ อ่ะแล้วมันไม่ไม่มีแรงบันดาลใจว่าอยากจะเลี้ยงเขาสักครั้งเหรอคะลูก
ก็อยากค่ะแต่ว่าตอนนี้สามารถดูแลได้แค่ตัวเดียวจริง
อ๋อในอนาคตอนาคต
แต่แต่แต่จบนิทรรศการนี้คิดว่าน้อง Wednesday ตัวจริงต้องมาละ
โอ้จริง
เนาะมันต้องอ่ะมัน
ต้องมาแล้วแหละ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออในเมื่อนิวทำสิ่งนี้ขึ้นมามันน่าจะมาจากแรงบันดาลใจที่นิวเลี้ยง
ต้อง เลี้ยงอยู่
ดัชชุน
อืมใช่เลย
อืม นี่คิดนะว่านึกว่าเลี้ยงอยู่แล้วก็เลยมีแรงบันดาลใจอืม
ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเลี้ยงดัชชุนคือจะหลงรักไปเลยนะ
เอาแล้วไปรู้นิสัยหรืออะไรได้ยังไงในเมื่อตัวเองไม่ได้เลี้ยงอ่ะเออไป
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่เพราะว่านิวไม่ได้มาจากนิสัย
จินตนาการเขาได้ยังไง
ของน้อง
ของน้องหมานิวมาจากนิสัย
อ๋อ
ของคน
คนของคนแต่ไปอยู่ในร่างของ
อ๋อ
ของ
น้องหมา
อ่
หมา
แล้วมันก็บังเอิญไป
า
ไปตรง
ตรงกับ character ของน้องหมาจริงๆ
อ๋
น้องอื
ด้วยค่ะ
อ
ม
นี่อันนี้อันนี้น่ารักมากอันนี้น่ารักมาก
อ่ะอันนี้ต่อ เออเมื่อกี้แอบพีคมาแล้วนี่
เออ
น้อง introvert จริงแหละน้องอยู่ในกล่อง
ใช่อันนี้คือจำลองว่ามันเป็นห้องของน้อง
แม่ลองดู
อ่า
Wednesday เราก็เลยต้องไปแบบ sneak peek แอบดูเป็น
ห้องนะ คะ
ว่าน้องทำอะไร
ไงบ้าง
โอ
ใช่
้
แล้วขายแล้วด้วย
ตายละเอ็นดูอ่ะอืม
ขายแล้วด้วย
น่ารักมากอ่ะ
แล้วตรงนี้ก็คือ
คือพอมาจากห้องที่เป็น Hide and Seek อะค่ะคือน้อง
อืม
ค่ะ
อายใช่ไหมยังไม่อยากมาเจอเราแต่พอห้องเนี้ยค่ะน้องเริ่มอยากจะเจอเราแล้วหรือเราอยากจะเจอน้องมากขึ้นไม่รู้แต่น้องอะยังอายอยู่เพราะฉะนั้นคอนเซ็ปต์ห้องนี้มันก็เลยเป็นน้องที่ตัวจิ๋ว
อ่า อืม อื ม
อ่
อืม
ค่อยๆโผล่ออกมา
าค่อยๆโผล่
อ่า
ตัวยังเล็กอยู่เพราะฉะนั้น object ทุกอย่างในห้องนี้ก็เลยทำให้มันเป็นของจิ๋วเล็กๆกันทั้งหมด
เป็นเล็ก
อ๋อนี่ไงนี่ไงน้องค่อยๆแบบเนี้ย
ใช่
ขายด้วยอ่ะตัวจิ๋วจิ๋ว
ค่อยๆค่อยๆออกมา
อันนี้ยังไม่มีสติกเกอร์นะคะ
อื
<laughs> ยังไม่มีสติกเกอร์นะคะบางอันยังไม่มีสติกเกอร์
ม ได้ค่ะ
ส่วนอันที่เป็น คิว อาร์ code อะค่ะก็คือสามารถสแกนแล้วมันจะขึ้นเป็นภาพแอนิเมชันได้
เอาเหรอตายละ
ว้าวไหนลองสิ โอ
โอ้ตา
้
ย โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้ใครที่ซื้อไปเขาก็เอาอันนี้ไปใช่ไหมคะแล้วก็ไปสแกนได้เหมือน
สแกนได้
ได้เหมือนกันค่ะแต่จริงๆนิวก็จะรวบรวบรวมทุกวิดีโอไว้ในช่อง
เดิมอุ้ยตายเก๋ไก๋แล้วแล้วทำไมทำน้อย
YouTube ของน้องเหมือนกันค่ะ
อ่
ใครที่ไม่ได้ซื้อก็สา
อ่า
า
มารถมาดูได้ค่ะ
มาดูได้อืม
อ่า น่ารักอ่ะอันนี้ก็โอเคค่อยๆนี่เป็นบ้านของน้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น่ารักเนี่ยดูดิไปเรื่อยๆอันนี้ก็น่ารัก
เออน่ารักหมดเลยเอออันนี้น่ารักอันนี้ก็ขายแล้ว
โอ้ยอันนี้ก็ขายแล้
น่ารักมากเลยอ่ะอันเนี้ย
วโอ้อันนี้นี่ถ้ายังไม่ขายไม่เอาแล้วเนี่ยเอาเองอันนี้น่ารักมาก
จริง น่ารัก อุ้ยขายหมดแล้วอ่ะ
ภาพเขาขายหมดแล้วขายดิบขายดีมาก
อุ้ยน่ารักมาก
ดูสิภาพน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
แล้วเขามีติดป้ายเจ้าของไปแล้วเรียบร้อยเสียใจนะ
เออ ทุกอันที่เราอยากได้นี่โดนช่วงชิงซื้อไปแล้ว
จริง ทำไมถึงเป็น Wednesday อ่ะ
เพราะว่าทุกคนไหนคิดว่านิวเกิดวันพุธ
ใช่ตอนแรกคิดว่า
อันดับแรกเลยคิดว่านิว
อ่า
แต่ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้ว Wednesday มันมาจากคำว่า Wednesday Child character ของน้องอะค่ะ เป็น introvert แล้วก็นิสัยเหมือนลูกคนกลาง
ค่ะอืม อ่
อืม
ที่ขาดความอบอุ่น
า
ขี้เหงา โดนแย่งความรักจากพี่คนโตน้องคนเล็ก
อืม
อ่า
ฉันเป็นลูกคนกลางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ ก็เลยเอาคำว่า Wednesday เนี่ยมา
มา
แล้วนิวก็รู้สึกว่านอกจากคำว่า
อืม
Wednesday Child แล้วอะตัววันพุธเองอะก็มี character คล้ายน้อง
อืม
เอ
อ
เพราะคนอะชอบืไป
อ
ม
บูลลี่วันพุธ
ใช่ใช่
รู้สึก
ใช่
ใช่
ว่า
ใช่จริง
วันพุธห้ามตัดผม
เออ
เออ
วันพุธไอ้นี่ก็ลดราคาตัวนั้นก็ลดราคา เป็นวันที่แบบมันเออไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเออ
เออ ก็เลยรู้สึกว่า เออ เราอยากเปลี่ยน perception คนกับวันพุธ ให้เขารู้สึก
เออ
อืม
happy เหมือนวันอาทิตย์หรือ happy เหมือนวันศุกร์
เออเออ
มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
อืมอืม
ใช่เพราะว่าโบราณเขาก็จะพูดว่าห้ามเกิดวันพุธนะถ้าหลีกเลี่ยง
ใช้คำว่า Wednesday
อืม
ได้เพราะว่าอะไรเวลาตกฟากมันไม่ดีแบบว่า
ดูหมอยังยากเลย
จริงจริง
ใช่ใช่เขาบอกว่าดูหมอ
วันพุธเนี่ยจะต้อง
พุธกลางวัน
ยาก
ดูเลยว่าเช้ากับ
กลางคืน
กลางคืน
เย็นกลางคืนอะไรเงี้ยวันพุธเนี่ยใช่พุธกลางวันกลางคืนก็เป็นอะไรที่ยาก
พุธกลางวันพุธกลางคืน แล้วนิวเกิดวันไหนเราอยากรู้
พฤหัสค่ะ
อ๋อพฤห
อ๋อ
คือ
ัส
พฤหัส
นิทรรศการเนี้ยเป็นอะไรที่ตรงข้ามกันอยู่ทั้งหมด
อื
ทั้งหมด
ใช่รู้สึกว่าเอ้ยนิวไม่ได้เป็นคนคิดมากแบบนี้
ม
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าขี้น้อยใจอะไรแบบนี้ แต่รู้สึก
เออ
อืม
ว่ามันเป็นอะไรที่นิวต้องออกจาก safe zone ตัวเองอะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราทำงานมันมาจากตัวเราทั้งหมด
อ่ะ
แล้วมันก็อยู่แต่
เออ
อืม
ในแบบ
ในนั้น
ออกมาสื่อเดิมๆ ทุกอย่างเดิมๆแล้วมันก็น่าเบื่อ
อืมอืม
นิวเลยรู้สึกว่าครั้งเนี้ยอยากเล่นอะไรใหม่ๆ
อืม
ก็เลยกล้าที่จะ
ค่ะ
explore กล้าที่จะแบบทำอะไรจากคนอื่นบ้าง แล้วมันก็ออกมาเป็นแบบมิติใหม่ๆ
อืม
ไปไปดูต่อดีกว่า
โอ้ยตรงนี้เป็นอะไรคะลูก
เป็นเฟรมแบบใหม่ค่ะ เป็นเฟรมวงกลมค่ะ
โอ้ยน่ารักอ่
อืม
แบบใหม่คือแค่ใหม่ในนิทรรศการ
ะ
นิทรรศการเท่านั้นแล้วน่ารักมาก
นี้นะคะ
อันนี้เป็นพรมเนาะ
เลยอันเนี้ยแบบเหมือน
เป็นโฟม
โอ้ย
พรมใช
ค่ะพี่
น่ารักอีกนะจัง
่
อันนี้ก็คือได้ inspire มาจากวันพุธที่ตั๋วหนังลดราคา
เลย
น้องก็เลยไปดูหนังคนเดียว
โอ้ ตัวนางลดราคานะทุกคน
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นคนที่คน introvert จะชอบเป็นส่วนใหญ่นะคะ จากที่การ survey มาคือแบบเป็น people people pleaser อะที่แบบว่าปากคือแบบพูดว่าทำแต่ในหัวคือแบบไม่ไม่ไม่ก็เลยเป็นแบบคำว่า
ไม่อืม
no อยู่รอบๆส่วนคำว่า yes ก็คือแบบคำที่พูดออกมาแบบจิ๋วๆ
อ่าอ่า อ่า
ชอบที่แบบคนที่ไม่กล้าขัดคนอื่นอะฉัน
อืม
อ่าเออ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 
ต้องทำทุกอย่างแต่ในใจคือฉันแบบเอ้ยไม่ได้อยากทำเลยไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไหวแล้วเออ
อืมอืม
ค่ะ
เข้าใจอ่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือที่เล่าไปว่าให้ฉันเป็นแบบ favorite day ของคุณเถอะ
เออเออ
อ อืม
ซึ่ง character น้องส่วนใหญ่ก็คือ introvert ขี้เหงา คิดมาก กังวล
อืม
รู้สึก insecure เพราะว่าเออน้องต้องกอดหมอนตลอดเวลา
นี่ไงแม่กำลังจะถามว่าจะ
เออ
ใช่
เออทำไมน้องถึงกอดหมอน
รู้สึกอย่างนี้ใช่ไหมต้องกอดหมอนอ่า
ต้องกอดหมอนตลอดเวลา บางคนคิดว่าอุ้ยเป็นหมาไฮโซใส่ชุดขนเป็น
เออ
fur ไม่ใช่ค่ะหมอนค่ะ
อ๋อไม่ใช่ อ่าแม่ก็คิดแล้วก็สงสัยต้องกอดหมอนเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัยเลยต้องมี
น้องกอดหมอนค่ะ
ใช่
หมอนมา
ใช่ค่ะ
มากอดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนอันนี้ฮอตฮิตมากเลยค่ะเป็น sculpture
ใช่น่ารักมาก
น่ารักมากนี่
อันนี้ก็จะมีทั้งหมด สิบ edition ต่อหนึ่งสี
อ่า
อื
อ่าซึ่งขายหมดแล้วสุดยอดไปเลย
ม
character น้องก็จะแบบถ้ามองสังเกตดีๆ ตาน้องจะแบบมองบนตลอดเวลา
เออเพราะอะไรอ่ะ
พอรู้สึกว่าแบบเป็นความแบบอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันอยู่คนเดียวได้
อื
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะ แบบมีความ
ม
อเออ
หวาดระแวง insecure กลัวคนจะเข้ามา
กลัวกลัวเออเออ
เอ่อมาใกล้อะไรเงี้ยใช่ไหมคะไม่ชอบอืม
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมเออจริงพอนิวพูดก็คือ
รู้สึกได้
หรือบางทีจริงๆรูปเนี้ยอาจจะแค่แค่คิดอยู่ก็ได้ว่าเย็นเนี้ยจะกินอะไรดี
Black Sheep
เออ
เออเออเออ
คือคนภายนอกมองก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ย dark หรือแบบ introvert อย่ามายุ่งกับฉันจริงๆเขาก็แค่
เออ
อืม
คิดของเขาคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
อันนี้ก็คือคือถ้าใครสังเกตดีๆนะคะว่าในงานอ่ะเราจะมีซ่อนตัวอีสเตอร์ไว้ก็คือตัวน้องหอยทากในแต่ละในแต่ละภาพจะไม่มีนะ
เออนี่
อ่
มีต้องต้อง
อืม
า
เดินหาดูว่าตัวไหนมีน้องหอยทากซ่อนอยู่บ้างซึ่งน้อง
อืม
แล้วมันคือ
หอยทากก็คือเป็นตัวเพื่อนเป็นเพื่อนที่คอยแบบก่อกวนกัน
อืม
อย่างอันเนี้ยก็คือแบบยกก็หนักแล้วอ่ะหอยทากยังจะไปเพิ่มน้ำหนักให้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้า
อ่า
อืม
สแกนแอนิเมชันก็คือยิ่งเดินแล้วก็จะยิ่งแบบตัวหนังสือจะหล่นแล้วอะไร
อ
อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะ
ืม
เขามีเรื่องราวนะคะอืม
แล้วในอนาคตนิวจะแบบ develop น้องให้แบบโตขึ้นไหมหรือว่าจะคงความเป็นน้องอยู่อย่างเงี้ย
คือนิวว่ายังคงความ introvert ของน้องอยู่ แต่เริ่มจะ explore โลกได้มากขึ้น
อืม
อืม
เริ่มแบบกล้าใช้ชีวิตมากขึ้นหรือ
อืม
อืม
บางทีก็กลับมามีมุมของตัวเองที่ introvert มากขึ้นก็ได้พอไปเจอโลก
อืม ค่ะ เออ
เออ
มากขึ้นก็เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย ฉันไม่ปลอดภัยแล้ว ก็ต้องกลับมานิวรู้สึกว่ามันต้อง
อืมอืม
balance กันอะมันต้องไปด้วยกัน
อืม
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ห้องนี้เลยค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
ห้องนี้คือเป็นห้องท้องฟ้า
น่ารักอีก
อืม
ที่
แล้ว
ตั้งใจจริงๆ ตั้งใจจะให้เป็นตอนจบงาน
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ข้างล่างไม่มี
สรุป
space พอก็เลย
เออ
อืม
น้องต้องมาอยู่ข้างบน คืออยากให้ทุกคนดูงานจบเสร็จแล้ว แล้วรู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
happy แบบรู้สึกว่า chill เหมือนน้อง
อืม
แบบฉันโอเคกับชีวิต
อืม
อืม
แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วพวกตัวใหญ่พวกเนี้ยสุดท้ายมันจะไปไหนอ่ะหนูหรือว่านิวขายหรือว่า
อืม
คือก็ขายด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีนิวก็จะไป collab กับแบรนด์อื่นๆ
ค่ะ
ซึ่งตามแผนก็คือเดี๋ยวถ้าจบ exhibition เนี้ยก็จะไปโชว์อีกร้านอาหารหนึ่ง
อืม อ่
อื
ใช่ค่ะ
าก็คือยังให้น้องไปใน
ม
ใช่ใช่ทุกคนทุกคนสามารถติดตามแล้วก็คอยดูได้ว่าน้องพวกเนี้ย
ที่ที่ของเขาก่อน น้องจะไปอยู่
จะไป
จะไปอยู่
ที่ไหน
อยู่ที่ไหนบ้าง
ที่ไหน ใช่
ก็ตามไปถ่ายรูปได้
ใช่ค่ะ
เออใช่
เนาะ
แต่นิวก็จะไม่ได้คือมันเป็น position นี้แหละ แต่เราจะเติมพอเปลี่ยนสีเสื้อหรืออะไรตามให้มัน
อ่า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 
เออมาค่ะต่อมา
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ก็คือเป็นเป็นโซนไฮไลท์อีกโซนหนึ่งที่
เออ
อ่ะ
อยากทำ sculpture ขึ้นมาใหญ่ ๆ ให้คนแบบเป็น
อ่ะ
photo spot อีกโซนหนึ่งก็คือ
อืม
อืม
คนได้ใกล้ชิดน้องมากขึ้นอะไรอย่าง
อ
อืม
นี้
ื
ซึ่งถ้าสังเกตอะค่ะคำที่ที่
ม
wrap บนพื้นตรงหรือตรงผนังก็คือเป็นคำว่าแบบ
อืม
Wednesday is a new
Wednesday
ค่ะ
Friday ก็คือเนี่ยมันคือวันศุกร์วันใหม่แล้วเปลี่ย ยน perception กับวันพุธสักที
อ่
เออ
แล้วถ้าสังเกตนะคะ
า
ก็คือตอนแรกอะน้องจะกอดหมอนตลอดเวลาใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ใช่
แต่พอมาพอมาโซนหลังๆอะหนูจะเริ่มให้น้องอะเริ่มปล่อยหมอน เริ่มไม่มีหมอนแล้ว
อ่
เออ
แล้วแล้วหูน้องก็จะเริ่มตั้ง
า
ตั้ง
เพราะว่าสามารถ express อารมณ์เราเห็นได้ว่าน้องอะรู้สึกยังไงตื่นเต้น
อืม
อืม
เพราะว่าน้องหมาค่ะ เวลาเขา express อารมณ์เขาก็จะ express ทางหูหรือทาง
หู
อ่าใช่ใช่
หาง โซนหลังๆ ตั้งแต่ตรงนี้จนไปถึงข้างล่างก็เริ่มที่จะ
อืม
ลอง
มีความสุข เริ่มที่จะ express อารมณ์มาก
อื
ออฟไลน์ครับ
ม อ้าวนี่หูตั้งเหมือนกันนะเนี่ยเออพอมาดูปุ๊บหูตั้งเลยเนี่ยโอ้ย
ชอบอะออฟไลน์เหมาะกับเรามาก
นะ
อันนี้ก็โดนใจหลาย
เหมาะกับเรา
ๆ คนเพราะรู้สึกว่าบางคนเป็น introvert แล้วก็ยัง panic อยู่ด้วยเออใช่เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือใส่ความเป็นตัวตัวนิวมากเหมือนกัน
ใช่เราไง
เพราะว่าปกติแล้วอะงานก่อนๆนิวอะจะชอบใช้เทค
อืม
คือจะไม่ค่อยมีภาพล้วน
ค่ะ
คือนิวอะสนุกกับการเล่นคำรู้สึกว่าชอบเล่นมุกกับคำเพราะนิวอะไม่เก่งภาษาอังกฤษเวลาพูดภาษาอังกฤษคำเนี้ยแล้วมันชอบไปพ้องเสียงตรงกับอีกคำนึง
อืม อืม อ
เออ ก็เลยเอาเอากิมมิคของตัวเองอันเนี้ยมาเล่นอย่างเช่นคำว่าแบบ
ืม
panic กับ picnic
Don't panic let's go picnic
อ่า
เออ รู้สึกว่ามันแบบมีความคล้ายๆกันก็เลยเอามาเล่น
อื มภาพมันแบบสีสันน่ะลูกใส่สีได้ดีมากๆมันน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
อืม
บางคนมาเดินไม่ทราบด้วยนะคะว่าเป็น paint จริง บางคนคิดว่าบางคนคิดว่าปริ้น
อ้าวเหรอคะ
ใช่หรอ
อ้าวเหรอ
ใช่
ว้าย
เดินมาดูใกล้ๆแล้วบางคนก็มาถามว่าแบบพี่ปริ้นที่ไหนคะอะไรเงี้ย
อ้าวเหรอเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยสวยมากภาพนี้สวยมาก
paint แล้วที่ตัดเส้นนะคะก็คือใช้พู่กันตัดเส้นจริง
อืม
ๆ ไม่ได้ใช้
อืม
โอ้ไม่ได้ใช้เออ
ปากกา marker คือใช้พู่กันสีดำ
โอ้ my god
ลูกทำคนเดียวเลยทุกภาพใช่ไหมคะนี่ทำคนเดียวทุกภาพเลยนะคะไม่มีใคร
คนเดียวใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่
ใช้เวลานานไหมนิวกว่าจะได้
มาช่วยเลย
ประมาณเกือบเกือบปีครึ่งปีถึงเกือบปีได้ค่ะ
exhibition นี้ อืมก็ไป
อืม
คือคือมันมันมันนานตรงที่เราต้องไปคุยกับคน
เรื่อย
introvert เยอะ เราต้องเก็บข้อมูลตรงเนี้ยนานืค่ะ
อ มอืม
แต่ถ้าเริ่มวาดจริง ๆ อย่างเงี้ยพอมันได้ข้อมูลมาเยอะแล้วอะหลังจากนั้นมันก็ง่ายแล้วค่ะ มันก็ flow มากขึ้น
อืม งานนิทรรศการครั้งแรกเลยหรือเปล่าคะของ
ๆของนิวปะ
ถ้า
ลูก
จริงๆ ถ้าเต็มตัวขนาดนี้ครั้งแรกค่ะ ก่อนหน้านั้นนิวก็มีอีกนิทรรศการหนึ่งแต่ว่าเป็นที่ร้านคาเฟ่เล็กๆ ที่ชั้นบนของคาเฟ่ก็เลยืไม่กล้าพูดว่าอันนั้นจะเป็นครั้งแรกหรือ
อ ม
exhibition อ่
เปล่าใช่
อ๋อ
า อันนี้คือ full option
full option
เออ
คนที่มางานช่วงแรกๆอ่ะดูแล้วรู้สึกอิน รู้สึกว่าเหมือนเขาเข้าใจ content นะคะ
เออ
นิวอ่ะเคยมีคนนึงทัก
อืม
ไอ จี นิวมา แล้วก็มาชมว่าแบบเฮ้ยเขาเพิ่งดูนิทรรศการนิวเสร็จนะ ขอบคุณมากเลยที่สร้างผลงานดีๆแบบนี้มันเป็นผลงานศิลปะที่ย่อยง่าย
อืม
แล้วนิวฟังก็ได้แบบเฮ้ยคำว่าย่อยง่ายนี่คือแบบ
ค่ะ
ย่อยง่ายจริง
มันใช่เลยอ่ะโอเค
อืม
อย่างน้อยมันมันเห็นไปในทิศทางเดียวกันว่าความหมายคือภาพนี้คือคือความหมายนี้แหละ
อืม
แล้วหลังจากนั้นไปเติมแต่งยังไงก็ได้ แต่ว่าทุกคนที่มางานเนี้ยนิวรู้สึกว่าเขาดูแล้วเขาเข้าใจเหมือนกันหมด
อืม
เพราะว่านิวพยายามใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ใช่
อ่าเออ
มาเล่นเป็นคำพูดในชีวิตประจำวัน หรือบางคนมายืนดูแล้วก็แบบเนี่ยมึงเลยมึงเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบมันมันมันคือเพื่อนกันเห็นบางคนที่เป็น
ค่ะ เออ อืม
extrovert มาดูก็จะนึกถึงเพื่อนที่เป็น introvert
อืม
อืม
และที่สำคัญก็คือนิวตั้งใจให้มันมีโซนถ่ายรูปเป็น photogenic เพราะเข้าใจว่าเอ้ยบางคนไม่ได้เสพ art ขนาดนั้น
คนมาก็อยากจะมาเออใช่ใช่
อืม
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมไม่เก็บบัตรเข้าเลยอะไรเงี้ยค่ะ
เออนี่ไงยังยังจะบอกเลยว่างานนี้นะคะก็ฟรีอีกโอ้ยตายละแล้วมาได้ของเห็นน่า
ใช่ใช่
คนเมื่อกี้มาก็คือยังงงๆอยู่ว่าแบบเอ้ยฉันต้องไปซื้อบัตรหรือเปล่าแต่
รักน่ารัก
อืมอืม
ความจริงแล้วคือแบบ
เออนึกว่าต้อง ซื้อบัตร
มาถึงปุ๊บก็คือสามารถเข้ามาชมได้เลย
เข้ามาได้เลยค่ะ
จ้า
เออดีอ่ะ
อันนี้ก็คือเป็นโซนจบที่ตั้งใจให้เป็นตอนจบแต่คน
เออ
อืม
ส่วนใหญ่อะเดินทางนี้เป็นทางเข้า
อ๋อ
<laughs> เฉลยหมดเลยจริงๆแล้วคือเป็นตอนจบค่ะเพราะว่าภาพเนี่ยน้องเริ่มที่จะไม่กอดหมอนแหละ
เออใช่
อ่าใช่
เริ่มที่จะ happy เริ่มที่จะแบบโอเคกับชีวิตเริ่มเออสีเขียวมากขึ้นแล้วอะไรอย่างงี้
เปิดตัวละอืม อ่าฮะ
เฮ้ยนี่น่ารักมากเลย
ใช่ อันนี้คือแบบทุกคนแย่งชิงกันมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงน่ารักภาพยาวเหมือนกัน
ภาพแรกที่ที่มีเพื่อนเยอะปกติงานนิวอะเพื่อนทั้งนั้นเลยคือจะวาดภาพภาพหนึ่งอะมีเพื่อนเต็มไปหมดแล้วพอรูปไหนที่เป็นรูปเดี่ยวคนจะแย่งชิงรูปนั้นกันแต่พอมางานเนี้ยวาดเดี่ยวทั้งหมดแล้วรูปไหนมีเพื่อนคนก็จะแย่งชิง
อืม ค่ะ อ๋อ
จริงรูปดีมีเพื่อน
รูปที่มีเพื่อน
เอาเหรอคะ
นี่น้องหอยทากเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแต่อันนี้ไม่แน่ว่าในอนาคตดิวอาจจะดึงพิก
อืม
character พวกนี้มาเป็นตัวเขาเรียกว่าไงตัว character ตัวใหญ่ก็ได้นะ
เออเออเออ
อืม
แต่อย่างที่นิวบอกเนาะว่า art ของนิวคือเข้าใจง่ายอะเหมือนมันไม่ต้องมานั่ง
ใช่ใช่
analyze ว่าแบบว่าเฮ้ยภาพนี้คือยังไงนะต้องมานั่งตีความอีกว่า
มันคืออะไรมันอะไรยังไงอืม
ใช่ค่ะ
อันนี้คืออะไร
ภาพซ้ายคือที่น้องที่อยู่ในห้องท้องฟ้าค่ะ คือ position เดียวกันเลย
อืม
ก็เลยตอนแรกตั้งใจว่าจะให้จบแล้วอยู่ด้วยกันแต่พื้นที่มันไม่พ้อ
โอ
ถ้าสแกน
อ่า
คิวอาร์ code น้องก็จะหูปิวกระพือลมอยู่
อ๋อ
จุดสุดท้ายก็คือเป็นน้อง
อืม
Wednesday ตัวบิ๊กเบิ้มสูง สอง เมตรกว่า เพราะที่ตั้งใจให้ใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม
มันจะได้ตรงกับตอนแรกที่เราเข้า
อ
เออ
เพราะว่า
ืม
น้องอายใช่ไหมตัวเล็กๆ
อ่า
ตอนนี้เรารู้จักน้องกันมาหมดแล้ว เริ่มทำความคุ้นเคยน้องเลยเปิดใจกับเรามากขึ้นก็เลย
ค่ะ
อืมน้องก็เลยเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ใช่กอดได้นะคะ ตรงนี้จับได้ก็คือแบบคนก็จะมาทำท่ากอดอะไรอย่างนี้
เออเออ
แล้วก็สามารถหยิบหมอนตรงนี้มา
กอดอ่า
กอดได้
ทำเป็นกิมมิกเหมือนน้องเวนส์
ใช่
ใช่
เดย์
ตัวนะไปสิ
เหมือนสุดท้ายแล้วคนที่มาค่ะ เหมือนเหมือนสิ่งที่นิวไม่ได้ตั้งใจเลยตั้งแต่ทำนิทรรศการเนี้ยคือนิวไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะฮิวคนได้ขนาด
ค่ะ
ขนาด
เนี้ย
อื
นี้ก็คือผลตอบรับดีใช่
ม
ใช่ผลตอบรับคือมันเกินแบบที่เราคิด
ไหม มันเกินคาด
เกินคาดเกิน
อ่ะมันเกิน
อืม
คาด
แบบว่ามันมันมันไปเรื่อง mental health ไปด้วยอ่ะ
เออ
อืม
ว่าคนที่เขามาบางคนรู้สึกว่าไม่โอเค down มาตลอด หรือพอมาดูแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆ Wednesday ก็เป็นเหมือนเราเลย
อืม
อืม
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามีเพื่อน เขาไม่ได้แบบโดดเดี่ยวคนเดียว
อืม คนเดียว
เออ Wednesday ก็เป็นเหมือนเขา
อืม
เออ
อืม
แล้วพอมาตอนจบตรงเนี้ยมีหมอนเนี่ยเขากอดบางคนคือยืนร้องไห้ก็มีนะ
ใช่เหรอ
เออเหมือนบางคนเหมือนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันไม่ได้กอดใครมานานหรือมันไม่ได้แบบ
เออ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 
พอมันกอดแล้วมันรู้สึกแบบ
อืม
สุดยอด
เออ
secure
เออเหมือนไป
เนาะ
อันเนี้ยเกินคาด
ฮีลใจเขา
อืม
จริง
อันนี้เกินคาด
อืมเกินคาดเกิน
ๆเกิน
สุดยอดอ่ะ
คาด
คาดเกินคาด
อันนี้ก็คืออ่ะให้นิวสรุปดีกว่าว่างานยังมีจนถึงวันที่สามสิบมิถุ
สามสิบมิถุนายน
อ่า
นา
ค่ะ
อืม
ที่ที่ไหนคะ
X-Space ค่ะ ซอยปรีดีพนมยงค์สิบสี่ค่ะ
มาดูกันได้นะทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็น
มาเลยนะคะ
art ที่เสพง่ายมากๆอ่ะแบบใครที่ไม่ใช่สาย
อืม
art ขนาดนั้นจริงๆมาแล้วก็ยังเข้าใจไอ้อย่างนี้อย่างเงี้ยบางทีมีไป
ใช่
museum มีจะงง
ไม่ค่อยรู้เรื่อง
เพราะเราอะชอบไป museum ใช่ปะ
เออ
มีเขาก็จะบอกไปเลยเพราะว่ามีไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะเราชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ไป นี่เขาชอบมากโอ้โหอยู่เป็นวัน
แล้ว มันเป็น art ที่เสพง่ายเข้าใจง่ายแล้วก็อย่างที่นิวบอกพยายามอ่านอ่านที่นิวเขียน่อะแล้วจะยิ่งเข้าใจภาพมากยิ่งขึ้นเนาะ
อืม ใช ใช่ค่ะ ใช่หรือจริงๆไม่ซีเรียสนะบางคนดูภาพนี้อ่านแล้วก็ตีความเองก็ได้แล้วแต่มันไม่มี
ก็ตีความเอง เออ
อืม
ถูกไม่มีผิดแล้วแต่คน
อืมไม่ไม่ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นภาพแบบนี้แบบนี้เนาะก็มาถ่ายรูปได้เพราะว่า
ใช่
photogenic มากใครมีลูกมีหลานพามาได้
น่ารักอ่ะ
เด็กๆชอบค่ะ
เนาะเด็กๆน่าจะ
ใช่ไหมคะ
ที่นี่ pet friendly ด้วยค่ะใครที่เลี้ยงดัชชุนหรือเลี้ยงน้องหมาพันธุ์ไหนก็สามารถมาได้เลย
ชอบ อ่า
เอามาได
มาพบเพื่อน
เออ
้อืม
Wednesday ได้ค่ะ
เออนี่เดี๋ยวเรามารอติดตามนิวว่านิวจะมีน้อง Wednesday จริงๆไหม
เออเนี่ย
กดดันอะ
จริง
กดดันปะ
กดดัน
กดดันปะ
กดดันกดดันกดดัน
อะ
กดดันสุดๆเลยอ่ะให้นิวฝากช่องทางแล้วก็ผลงานในอนาคตด้วยว่า
เออ เออใช่
จะมีอะไรบ้าง
ได้ค่ะจริงๆก็สามารถติดตามนิวทางได้ ไอ จี นะคะ ไอ จี ชื่อว่า newyear เลยแล้วก็เลขหกค่ะ
อืม
เรียกออกมาคืออะไรคะอยากรู้
เออ
อายจังเลยอะ
อะไร
เพราะว่าหนูตั้ง newyear หนึ่งเต็มแล้ว newyear สองก็เต็ม
หรอ
สามก็เต็ม
หรอ
<laughs> มันรันไปเรื่อยค่ะว่าง
สี่ก็เต็มก็เลยเป็น New Year
อ๋อ
หกว่าง
หก อ๋อหกว่าแต่มันก็แบบ
อ๋อเข้าใจละ
อายจัง
พอดีเป๊ะเลยนะ New Year หกใครอยากไปเจอน้องๆก็เดี๋ยวรอติดตาม
เออ
ใช่ก็จะมีจนถึงสิ้นปีเลยค่ะน้องก็จะไปโชว์ในสถานที่ต่างๆทั่วกรุงเทพ
อ่ะ
ค่ะ
pop up ไปที่ต่างๆเนาะก็
อืม
ใช่
ไปถ่ายรูปกันได้นะคะ
ใช่ ใช่น่ารักจริง
โอเควันนี้ขอบคุณนิวมากพาเดินรอบ
ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณมากเลยตื่นตาตื่นใจ
exhibition เลย thank you
แม่ชอบมาก
ใช่ เหมาะกับคน introvert แบบเรามาก
ใช่
ขอบคุณนิวมากๆคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะลูกขอับคุณ
บ
สวัสดีค่
มากค่
มากัน
ะ
ะ
ได้นะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะทุกคนมี merchandise ให้ซื้อด้วยนะคะ มีแบบว่าโปสการ์ด มีการ์ด มีสติกเกอร์ มี Griptok ด้วย แล้วก็ตัวนี้น่ารักมากเลย มีกระเป๋าด้วยนะ แล้วก็เสื้อ เสื้อนี้เหมาะกับเรามาก ใส่ทุกวันให้แม่ดู ว่าเราก็ happily introvert นี่
ไหนได้ยินเสียงแม่อะไรจ๊ะ
นิวให้ น่ารักมากเลย เอามาห้อยกระเป๋า
อะไรคะ
คนอื่นเขาห้อยลาบูบูเราห้อยอันนี้
ใช่เราต้องไม่เหมือนคนอื่นถูกต้องหมดยังอ่ะ
นะ หมดแล้ว นิวแอบให้
เอ้า เขาตายดีจัง
อ่ะ นั่นแหละทุกคนมาซื้อกันได้นะคะ พอจบงานก็เดินมาซื้อกันได้เลย
อืม ใช่